ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้นะครับตามปกคลิปเลยนะครับก็คือจะมาสอนรับในส่วนชุด Gold Royal ฟรีๆนั่นเองนะครับทำไมถึงได้ฟรีนะครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกว่ารับฟรียังไงนะครับเป็นชุดอะไรมาในส่วนกิจกรรมแบบนงแบบไหนวันนี้สอนละเอียดสอนเข้าใจง่ายนะครับหลายคนจะได้เข้าใจง่ายๆนั่นเองนะครับก่อนไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งในช่อง BreeS Channel กันด้วยนะครับถ้าครบถึง 8,000 ไลค์พี่มีบัตร Garena แจกฟรีๆเลยนะครับใครที่ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่วยกันด้วยนะครับผมทีนี้มาก่อนอื่นเลยเนี่ยพี่ต้องพามาดูในส่วนกิจกรรมนะครับผมที่เข้ามาใหม่ล่าสุดกันก่อนนะครับก็จะเป็นในส่วนกิจกรรมตรงนี้เดี๋ยวพี่พาเข้ามาดูเลยละกันนะครับผมในส่วนกิจกรรม Top Up นั่นเองนะครับนี่นะครับเติมครบ จบที่ ice wall นั่นเองนะครับเป็น ice wall เขาฟูจิหรือเปล่านะครับ <laughs> เป็น ice wall ตัวนี้เลยนะครับนี่สีสันสวยงามเลยนะครับสีฟ้าแล้วก็จะมีภูเขา ฟูจินะครับตรงนี้เลยนะครับโอ้โหเติมครบเท่าไหร่299นะครับ299ก็คือจะได้รับไปเลยฟรีๆเลยนะครับเพชรก็เป็นของเราอยู่ดีนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมที่ อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะครับเที่ยงคืนที่ผ่านมานั่นเองนะครับส่วนกิจกรรมอื่นเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะว่า มีอะไรเข้ามาแบบเข้ามาใหม่บ้างนะครับผมแล้วก็จะมีอีกอันนึงในส่วนตัวนี้ นี่เดี๋ยวกดรับก่อนกดรับไปก่อนกดรับไปก่อน เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับผมนะ <laughs> ก็จะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงนั่นเองนะครับในส่วนนี้เนาะอ่ะก็เป็นมันเด้งมาทำไมอ๋อมีกล่องตัวนี้นี่กล่องดวงใจกลับมาแล้วนะครับขายเฉพาะไอเทมกดเข้าไปเลยอ๋อ 1,000 เพชร โอ้โหขายเฉพาะกล่องดวงใจแต่ว่าสวยนะดูดิดูลวดลายดิอย่างเท่ดูดิ เป็นเหมือนแบบ แมงป่องนะครับตูดแมงป่องดูเนี่ยแล้วก็จะมีแบบสายฟ้ามาโอ้โห โคตรเท่ <laughs> นะครับแล้วก็จะมี skin ปืน นะครับที่มาอยู่ในส่วนร้านค้าอาวุธนะครับนี่เป็น กอซ่านะครับผมนะกอซ่าลวดลายนี้เลยนะครับแล้วก็ skin ปืนอื่นด้วยนะครับตามนี้ใครที่อยากได้ก็มาลองสุ่มกันดูนะครับครั้งละ60เพชรเท่านั้นเองนะครับกล่องละ60เพชรเลยนะครับทีนี้มาเราไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับ กิจกรรมรับชุดฟรีอยู่ในตู้โกใหม่เนี่ยเป็นชุดอะไรไป เราไปดูกันเลยนะครับผมก็โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ pjspin.com เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติม500บาทขึ้นไปรับฟรีๆอีก500บาทฟรีๆเลยนะครับโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับพอกดลิงก์เข้ามาแล้วกดสมัครสมาชิกตามพี่ได้เลยตรงนี้นะครับผมนี่กดเข้าไปนะครับแล้วก็ ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยนะครับง่ายๆนะครับผมโอเคนะครับพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับผมแล้วก็กดที่เติมเครดิตตรงนี้นะครับเราต้องเติมเครดิตกันก่อนถึงจะได้เงิน 500 บาทฟรีๆนะครับผมแล้วก็โอน wallet ไปที่เบอร์ 0648985233 นั่นเองนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบน้องๆเลยแต่พี่แนะนำคือเติม 500 บาทขึ้นไป เราจะได้ฟรีๆอีก 500 บาทฟรีๆเลยนะครับผมนะพอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดได้เลยเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกนะครับทีนี้ใครที่อยากสุ่ม ID ท่าปักธงรีบๆเลยนะครับเห็นว่าเว็บยังบั๊กอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยนะครับเห็นหลายคนได้ไปแล้วนะครับสำหรับของรางวัลต่างๆนะครับผมนะก็จะมี ID ท่าปักธงด้วยนะครับเขาบอกว่าไม่มีเกลือ 100% เลยนะครับแล้วก็จะมีเกมมาใหม่ก็เป็นเกมเศรษฐีลุ้นของเทพมี ID ท่าปักธงกันด้วยครั้งละ20 เครดิตเท่านั้นถูกจัดๆนะครับผมนะรีบๆมาสุ่มกันเลยนะครับถ้าน้องสุ่มได้ ID ท่าปักธงแล้วเนี่ยก็ให้กดมาที่ติดต่อตัวนี้เลยมันจะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขานะครับเราก็ทักไปบอกกันเลยว่าเราสุ่มได้ ID ท่าปักธงเนี่ยเขาส่งให้ไปใน 5 นาทีเลยนะครับเป็น ID เซิร์ฟไทย 100% เลยนะครับรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่นรับ 500 บาทฟรีเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนอัปเดตในส่วนเว็บไซต์นะครับ Free Fire Club กันบ้างนะครับก็จะเป็นแบบน่าเชื่อถือได้นะครับผมนะเชื่อถือได้ 100% เลยแหละนะครับก็จะเป็น Gold Royale Free Fire เดือนกันยายน 2021 นั่นเองนะครับตามนี้เลยเป็นชุดที่พี่บอกเลยเห็นไหมเนี่ยก็คือจะเข้ามาในส่วนตู้โกนะครับตู้โกของ Free Fire นั่นเองนะครับผมเป็นชุดนี้เลยนะครับเป็นเหมือนชุดซามูไรหรือเปล่าวะเนี่ยโคตรเท่นะครับแล้วก็ทรงผมเหมือนทรงผม GM อ่ะแต่เป็นสีม่วงๆนะครับนี่สีม่วงตามนี้เลยนะครับนี่ก็ประมาณนี้ชุดเต็มนะครับผมนะก็จะมีลวดลายเหมือนแบบ มีเข็มกลัดนะครับอยู่ตรงหน้านะครับนี่นะครับไว้รัด เหมือนจะแบบ รัดข้างๆอ่ะรัดเสื้อข้างๆเข้าหากันประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตู้โกใหม่นะครับผมเนี่ยเขาก็บอกไว้นะครับผมก็คือจะเข้ามาในส่วนวันที่ 29 นะครับผมเที่ยงคืนนั่นเองนะครับผมนะก็น่าจะมาเซิร์ฟไทยดาแหละนะครับผมเนาะ น่าจะมาด้วยแหละพี่ว่านะครับผมนะอันนี้ก็คือเขาบอกว่า เซิร์ฟเวอร์บราซิลนะครับแต่ว่าเห็นหลายช่องใน YouTube เซิร์ฟนอกหรือว่าจะเป็นทวิตเตอร์นะครับ IG พี่ไปหาข้อมูลมาหมดแล้วนะคือเขาลงแบบเขาบางช่องเนี่ยเขาก็บอกว่า มาทุกเซิร์ฟเลยนะครับอันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับพี่ว่าต้องมาแน่นอนแหละสำหรับเซิร์ฟไทยนะครับ แล้วก็อีกอัปเดตหนึ่งนะครับในส่วนนี้นะครับก็จะมีอีกแบนเนอร์หนึ่งนะครับที่ยืนยันว่า ชุดนี้เป็นชุด Gold Royale นั่นเองนะครับตามนี้เลยนะครับก็เข้ามาในตารางแผนที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับในแผนที่เซิร์ฟนอกนะครับคือเขาอัปเดตในส่วนกิจกรรมต่างๆนั่นเองนะครับชุดนี้ก็จะเป็นชุด Gold Royale นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูในส่วน Gold Royale ในส่วนเซิร์ฟไทยกันดีกว่านะครับว่าจะหมดวันไหนนะครับผมนะก็คือจะหมดในวันที่ อีก 7 วันนะครับอีก 7 วันเท่านั้นนะครับผมสำหรับ ตู้โกโลยันนี้นะครับผมก็อีก 7 วันก็จะหมดแล้วก็อันใหม่เนี่ยที่พี่รีวิวไปเมื่อกี้นะครับก็จะเข้ามาแทนนั่นเองนะครับก็จะเข้ามาแบบนี้เลย ก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละมาแทนตรงนี้เลยนะครับเราก็ใช้นะครับคูปองโกโลยันนั่นเองนะครับมาสุ่มนั่นเองเป็นบัตรฟรีนะครับย้ำว่า ตั๋วโกโลยันเนี่ยนะครับเป็นบัตรฟรีนะครับไม่เชื่อพี่ก็ไปดูตรงนี้ได้เลยเนี่ยเห็นไหมแบบ ยังไงว่าภารกิจรายวันเนี่ย นะครับแล้วก็ดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่พามาดูภารกิจรายวันเห็นไหมเนี่ยก็จะมีพวกคูปองโกโลยันอยู่นะครับเวลาเราเล่นนะครับโหมดทั่วไปสังหารศัตรูหนึ่งคนหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับต่างๆเขาแจกหลายกิจกรรมครับผมสำหรับตั๋วตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนกิจกรรมโมโคก็มีนะครับผมในส่วนตรงนี้เดี๋ยวพี่พามาดูถ้าไม่เชื่อพี่นะ อยู่ตรงไหนนะมีตั๋วนี่ไงเห็นไหม ได้ทั้ง3อันเห็นไหมเนี่ยฟรีๆเลยเห็นไหมเนี่ย คูปองโกโลยัน ตั๋วนี่มันเป็นตั๋วฟรีครับผม ก็เลยสรุปว่าชุดเนี่ยก็เลยเป็นชุดฟรีน้องๆคงเข้าใจนะครับผมเนาะก็เพราะว่าเราได้ตั๋วฟรีมาสุ่มชุดก็หมายความว่าเราจะได้ชุดฟรีๆนั่นเองก็เลยเป็นชุดฟรีนั่นเองเดี๋ยวน้องจะไม่เข้าใจนะครับว่าเฮ้ยพี่มันฟรีหรือเปล่าเนี่ยนะครับมันฟรีนะครับผมนะชุดนี้เป็นชุดฟรีนะครับเพราะว่ามันเข้ามาในส่วนตู้โกโลยันนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่ขอไปดูในส่วนกิจกรรมอื่นไม่น่าจะมีแล้วแหละนะครับแล้วก็พี่ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Free Fire Max นะครับก็จะเปิดในวันที่ 28 นี้แล้วนะครับอีกเท่าไหร่วะ อีกไม่กี่วันนะครับอีกไม่กี่วันก็ใกล้แล้วอีก 6 วันนะครับอีก 6 วันเท่านั้นนะครับอย่าลืมมากดลิงก์ให้พี่ด้วยนะครับถ้าพี่ติด1ใน10พี่มีบัตรกันหน้าแจกเลยนะครับผมนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับอย่าลืมกดให้พี่กันด้วยนะครับโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็แหละมาอัปเดตในส่วนชุดโกลยันใหม่ที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกราบคำว่าสวัสดีครับ